ครับผมพี่น้องครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เตรียมตัวพี่น้อง เตรียมตัวเหมือนเดิมคือเก่า บ่าวมีสิ่งที่เฮ็ดไว้ก็คือเปิดร้านไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ไผมาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทย มื้อวานหนุ่มดิมก็มาหาอยู่พี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อวานหนุ่มดิม นี่ล่ะคนมาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทยพี่น้อง รถรามันสิแล่นควักไขว่แล้ว ตี 4 ก็ได้ เอา ไปหายิงนกยิงหนูคือเก่าเหมือนเดิมคือเก่า เด็กน้อยมาแต่กรุงเทพฯ สั่งหลายพี่น้องผมว่าให้ไปนั่นไปนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ให้ไปนั่นไปนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอานกให้แน่ เอาหนูให้แน่ มันก็เลยจำเป็นละว่าเฮาต้องบุกตะลุย ตี 3 ตี 4 เอาไปให้น้องให้นุ่งเขาได้คั่วได้กินกันพี่น้องผม เฮ้ย เอา ผลบอลกะเอาสองคู่ เดี๋ยวว่ากัน ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมไป 1-1 เฮาก็เบิดเวลาวังหัน วูฟเสมอกับสเปอร์ 1-1 พี่น้องผม สเปอร์นำมาได้ฮอดนาทีที่ 80 กว่า ถืกตีเสมอเสย อีหยังล่ะพี่น้อง รถแก่หมู เอา อีเกิ่ง ถ้าพี่น้องสิสังเกตเห็นพุ้นพี่น้อง ที่เป็นแสงไฟวับๆ เป็นอีเกิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ห้อมโลนลงจากไอ้ใบไม้ วิดปลายไม้ วิดหลอดไฟลงมาพี่น้อง นั่นเป็นอีเกิ่งนะ ห้อมสิวิดขีน เป็นเวลาที่เหมาะที่เฮาสิได้ออกไปลุยไปล่าไปหาแล้วพี่น้องผม เอารถคือหลายคักแท้มื้อนี้ มันเป็นจั่งใดอันนี้ ห่วย โอ้ เอาไปพี่น้องผม บ่เป็นการเสียเวลา พูดพร่ำทำเพลง ไปลุย ไปชม ไปเชียร์ บุกยิงแหลกมื้อนี้ พุ้นละอีเกิ่งเฮาพี่น้องเห็นบ่ คันเฮามายิงกลางคืนบ่ดีดอกพี่น้อง อีเกิ่งมันเต็มฟ้า แต่นี่ก็ยังบ่ทันตกอยู่ แต่นี่ก็ยังบ่ทันตกอยู่ แต่ว่าห้อมสิวิดปลายไม้ ไป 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 บ่พ้อหนูแล่นตัดหน้าแน่บ่ หวังว่ามื้อนี้สิบ่มีผู้มาตัดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ลงแล้วไปเลยดีบ่าวมีลุย บ่ไหวก็กลับไปพักผ่อน เมื่อคืนบ่ค่อยได้นอนเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ฟังคุณหมอเพิ่นบอกว่าเจ้าของเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนี่ บ่าวมีก็เครียดนะ บ่ฮู้ว่าโรคนี้มันร้ายแรง มันผิดปกติแบบใด รักษาได้บ่ รักษาได้ อยู่ที่ใจว่าซั่น <coughs> ใจดีก็ดีว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย ก็จักสิดีแนว คนเฮามันก็มีฮ้ายมีดีบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ใจก็ได้ <sighs> เครียดนี้ เอา ขอบคุณอ้ายชายเด้อ อยู่นำเฟซบุ๊ก ก็มาแนะนำ คิดดีทำดีกินดี ว่าซั่น ก็เซาดอกอ้ายเอ้ย ว่าซั่น ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป ลุยเฮา หมายป่าข่า <coughs> เห็นโตพี่น้อง แต่ว่าแฉะแฉะ บ๊วยเปิดกล้อง ว่าสิเล็งกระโพกไปล่ะ เดี๋ยวสิกลับมาใหม่ เป็นหมายที่บ่าวมีบ่เคยได้โตจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ ป่าข่า ป่าข่า ที่เขาเจ้ามายิงตัดหน้ามื้อคืนนี่แหละพี่น้อง ที่เขาเจ้ามายิงตัดหน้ามื้อคืนนี่แหละ เห็นโต เห็นโตบ่ได้ เอาใหม่ โอ้ย เสียดาย เสียดาย วื้อกระโพกบ่ทัน พ้อหนูน้อยพี่น้องผม <coughs> พ้อหนูน้อยบ่ยิง ไปหมายนาพี่เตี้ยดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปหมายนาพี่เตี้ยดีกว่า พ้อหนูเฒ่าอยู่กอข่า ก็บ่ได้ยิง มันเร็วโพด แต่ว่าพ้อหนูน้อยบางหั้น มันก็ให้ยิงอยู่นั่นแหละ คันเฮาสิยิง บ่าวมีบ่ยิง ขี้คร้านอัด ขี้คร้านเฮ็ดกระโพกใหม่นะพี่น้อง ไปหมายกกพร้าวหม่องเก่าเฮาดีกว่า หม่องหมาน ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันละคลิปนี้ ยิงแต่หนูน้อยหลายมันเปิดพี่น้องเอ้ย ยิงไปกะคั่วบ่ได้ อ่ะ ค่อยไปลุยกันพี่น้องผม เห็นหนูเฒ่าตัวหนึ่ง สองตัว อยู่กองฝั่งกอข่าทางทิศเหนือ แล้วก็ทางทิศตะวันออก ยิงบ่ได้ แฉะ แฉะแฮง คนมากวนมันพี่น้อง คันบ่าวมีวื้อกระโพกเลยนี่ รับรองได้โต แต่ว่าเฮาก็ต้องมากดอัดวิดีโอนำนะ เสียดาย ไปลุยกันใหม่ ไปลุยกันใหม่ เสียดาย ไปหมายเก่า อิหยังดีดอยู่นี่วะ โอ้ย พลาดพี่น้องผม พลาดกันแนวนี้ พลาด พลาด ตัวใหญ่อยู่ โอ้ย มันขึ้นเทิงตัวนี้ พุ้นละฮู ไปพุ้น พลาดพี่น้อง บ่าวมีน่าสิใจเย็นกว่านี้ บ่าวมีน่าสิใจเย็นกว่านี้ น่าสิมาจั่งซี้ โอ้ย มื้อหน้า เอ้า ว่ากันใหม่ พลาดหนูใหญ่ มันบังอยู่กาบพร้าว บ่าวมียิงเผื่อ เพราะว่าหัวมันหลิบเข้าไป บ่าวมียิง กะว่าเผื่อใส่หัวมันนั่นล่ะ บ่ถืก คันบ่าวมีย่างเวียนมาอีกก้าวหนึ่ง สิเห็นหน้ามันเต็มๆ เลย ใจฮ้อน ความผิดพลาดยังหลายอยู่พี่น้อง ขี้ร้ายเอง ขี้ร้ายเอง บ่ได้โทษผู้อื่น บ่ว่ายิงบ่ได้แล้ว โทษนั่นโทษนี่ บ่ได้โทษ โทษเจ้าของ ไป ลุยกันต่อ เบิ่งกันนะบาดนี้ มั่วซาว โอ้โห ได้ตัวพี่น้อง ได้ตัว ได้ตัว ดิ้นอยู่ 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 ดิ้นอยู่พี่น้องผม โอ้โห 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 ได้ตัวพี่น้องผม ได้ตัว เรียบร้อยพี่น้องผม เรียบร้อย เรียบร้อย เอาไปตื่มกันได้ขั่วพี่น้องผม แจ้งแล้วจั่งได้ โอ้ย ดึงหูมันออกมา กองเขาเลียบักหลาย กำลังเข้าทาวพี่น้อง กำลังเข้าทาว เอ้า ท้ายละ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ได้ส่ำนี้เก่าละ เอาไปตื่มกัน เกือบบ่ได้ ตัวใหญ่มัน เฮาก็จั่งมาลุ้นกันใหม่ ตัวนี้ก็ได้ ตัวใหญ่พลาด ตัวนี้ได้อยู่ โอ้ย คันแม่นได้ทั้งสองตัวสุดยอดนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ที่อยู่เป็นหมู่กันมาตลอดเวลา ใหญ่กว่าหนูท้องขาวอยู่ ใหญ่กว่าหนูท้องขาวอยู่